ชื่อเรื่อง เสียงกระซิบจากห้องสมุดเที่ยงคืน ในเมืองเล็กที่เงียบสงบ มีห้องสมุดเก่าแก่ที่เปิดเฉพาะเวลาเที่ยงคืนถึงตี 3เท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ดูแล และไม่มีใครเคยเห็นผู้คนเข้าออก แต่ทุกคืนจะมีเสียงกระซิบเบาๆลอยออกมาจากข้างใน วันหนึ่ง อัญญา หญิงสาววัย 30 ผู้เบื่อหน่ายชีวิตประจำวัน ได้รับจดหมายเชิญลึกลับให้ไปเยือนห้องสมุดเที่ยงคืน เมื่อเธอก้าวเข้าไป เธอพบว่าห้องสมุดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่หนังสือธรรมดา แต่มีหนังสือแห่งชีวิตที่สามารถพาเธอย้อนเวลาไปยังช่วงต่างๆของชีวิตตนเอง และแม้กระทั่งเข้าไปในชีวิตของคนอื่น นิทานนี้จะเล่าเรื่องการเดินทางของอัญญาในแต่ละตอนที่เธอเลือกอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม และเข้าไปสัมผัสชีวิตของคนในเล่มนั้น ตั้งแต่กวีผู้เศร้า นักโทษผู้สำนึกผิด ไปจนถึงเด็กชายที่ไม่เคยได้รับความรัก เพื่อเรียนรู้บางสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจเกี่ยวกับตัวเอง แต่ทุกการเดินทางมีข้อแลกเปลี่ยน และอัญญาจะต้องตัดสินใจในตอนสุดท้าย ว่าเธอจะกลับสู่โลกจริง หรือจะอยู่ในห้องสมุดนี้ตลอดไป
ตอนที่ 1จดหมายที่ไม่มีผู้ส่ง คืนหนึ่งในฤดูฝน อัญญากลับมาถึงห้องพักหลังจากวันที่เหนื่อยล้า เธอพบจดหมายแปลกๆวางอยู่หน้าประตู ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีตราไปรษณีย์ มีเพียงข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือสวยงามว่า หากคุณยังคงตามหาคำตอบของชีวิต ห้องสมุดเที่ยงคืนรอคุณอยู่ คืนนี้ เวลา 00.00 น.อัญญาไม่เคยได้ยินชื่อสถานที่นี้มาก่อน แต่มีบางอย่างในจดหมายนั้นทำให้เธอรู้สึกสะดุดใจ ราวกับมันเขียนมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน เธอเดินออกจากห้องพัก ฝ่าฝนโปรยปรายไปยังตรอกเล็กๆที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน และที่นั่น มีประตูไม้เก่าๆบานหนึ่งที่เปิดออกเองอย่างเงียบงัน ภายในคือห้องสมุดที่เต็มไปด้วยแสงเทียนอ่อนๆ และกลิ่นกระดาษเก่า เสียงกระซิบเบาๆลอยอยู่ในอากาศ ราวกับหนังสือกำลังพูดคุยกัน หญิงชราผู้ดูแลห้องสมุดปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบงัน เธอยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้อัญญา พร้อมกล่าวว่า เล่มนี้จะพาเธอไปยังชีวิตที่เธอควรได้เห็น แต่ระวังไว้ ทุกการเดินทางมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยน อัญญารับหนังสือเล่มนั้นมาอย่างลังเล และเมื่อเธอเปิดหน้าหนังสือ ก็โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป ตอนที่2บทแรกของชีวิตที่ไม่ใช่ของเธอ เมื่ออัญญาเปิดหนังสือเล่มนั้น แสงสีทองอ่อนๆพุ่งออกมาจากหน้ากระดาษ และในพริบตาเดียว เธอก็พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าโล่งกว้าง ท้องฟ้าสีเทาอมฟ้า ปกคลุมเหนือหัว กลิ่นฝนเก่าๆ ลอยมาแตะปลายจมูก เธอไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเองอีกต่อไป แต่กลายเป็นชายชราอายุ 70 ปี ชื่อลุงคีรี ผู้ใช้ชีวิตอยู่ลำพังในบ้านไม้หลังเล็กริมทุ่ง อัญญาในร่างของลุงคีรี เริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกที่ไม่เคยรู้มาก่อน ความเงียบที่ไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นความสงบ ความโดดเดี่ยวที่ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ตลอดวันนั้น เธอได้ใช้ชีวิตแบบลุงคีรี คือตื่นเช้า ชงกาแฟ อ่านหนังสือเก่าๆ และเขียนจดหมายถึงคนที่ไม่มีวันตอบกลับ ในตอนเย็น ขณะนั่งมองพระอาทิตย์ตก อัญญาได้ยินเสียงกระซิบจากข้างในว่า บางครั้ง การอยู่คนเดียว คือการฟังเสียงของตัวเองให้ชัดที่สุด เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบนั้นกลายเป็นลมอ่อนๆพัดผ่าน และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมายืนอยู่ในห้องสมุดเที่ยงคืนอีกครั้ง พร้อมกับหนังสือเล่มใหม่ที่วางอยู่ตรงหน้า หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า เธอพร้อม ตอนที่3เด็กชายกับกล่องไม้ อัญญาหยิบหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมา หน้าปกเป็นภาพกล่องไม้เก่าๆที่มีรอยขีดเขียนด้วยดินสอ เมื่อเธอเปิดหนังสือ แสงสีฟ้าอ่อนๆก็โอบล้อมเธออีกครั้ง และพาเธอไปยังบ้านหลังหนึ่งในชนบท เธอกลายเป็นนัทเด็กชายวัย9 ขวบ ผู้ใช้ชีวิตอยู่กับยายในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน
นัดมีนิสัยชอบเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ลงในกล่องไม้ใบหนึ่ง เศษกระดาษภาพวาดที่ฉีกขาด กุญแจที่ไม่มีประตู และจดหมายที่ไม่มีผู้รับ อัญญาในร่างของนัดเริ่มเข้าใจว่าเด็กคนนี้กำลังพยายามเก็บความทรงจำที่ไม่มีใครเคยให้เขา เขาไม่เคยรู้จักพ่อแม่ ไม่เคยได้รับคำว่ารักจากใครเลย แต่เขายังเชื่อว่าความรักมีอยู่จริง แม้จะไม่เคยเห็นมัน ในคืนหนึ่ง ขณะนัดนั่งเขียนจดหมายถึงแม่ที่ไม่เคยพบ เขาเขียนว่า ถ้าแม่มีอยู่จริง หนูอยากให้แม่รู้ว่า หนูยังรออยู่ตรงนี้ แม้จะไม่มีใครบอกว่าแม่จะมา อัญญาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอสัมผัสถึงความหวังที่บริสุทธิ์ที่สุด ความหวังที่ไม่ต้องการคำตอบ แค่ต้องการมีอยู่ เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบจากกล่องไม้ดังขึ้นว่า บางครั้ง ความรักไม่ต้องมีผู้ให้ แค่มีผู้รอก็เพียงพอแล้ว เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง หญิงชราผู้ดูแลยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวว่า เธอเริ่มฟังเสียงของหัวใจคนอื่นได้แล้ว ตอนต่อไปจะลึกกว่านี้
ตอนที่ 4 นักโทษหมายเลข 47 หนังสือเล่มต่อไปมีหน้าปกสีดำสนิท ไม่มีชื่อ ไม่มีภาพ มีเพียงตัวเลข 47 เขียนด้วยหมึกสีแดง เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีเทาเข้มก็โอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังเรือนจำเก่าแก่แห่งหนึ่ง เธอกลายเป็นนักโทษหมายเลข 47 ชายวัยกลางคนที่ถูกจองจำในคดีฆาตกรรม ซึ่งเขาไม่เคยปฏิเสธ แต่ก็ไม่เคยอธิบายเหตุผล อัญญาในร่างของนักโทษ สัมผัสถึงความหนักอึ้งของความเงียบในห้องขัง ความรู้สึกผิดที่ไม่ใช่เพราะการกระทำ แต่เพราะการปล่อยให้ความจริงถูกฝังไว้ ทุกคืน นักโทษหมายเลข 47 จะเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มหนึ่ง เขาเขียนถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเคยรัก และถึงความผิดพลาดที่เขาไม่อาจย้อนกลับได้ บางความจริงไม่ได้ต้องการการให้อภัย แค่ต้องการมีคนรับรู้ว่ามันเคยเกิดขึ้น
อัญญาเริ่มเข้าใจว่า ความผิดบางอย่างไม่สามารถลบได้ด้วยคำขอโทษ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการยอมรับ และการไม่หลบหนี เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบจากสมุดบันทึกดังขึ้นว่า การให้อภัย เริ่มต้นจากการยอมรับว่าเราเคยทำผิด ไม่ใช่จากการลืมมันไป เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้ เธอรู้สึกหนักแน่นขึ้น หญิงชราผู้ดูแล ยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวว่า เธอกำลังเรียนรู้ความจริงของมนุษย์ ตอนต่อไปจะพาเธอไปยังสิ่งที่เธอเคยหลงลืม
ตอนที่ 5 หญิงสาวกับนาฬิกาหยุดเดิน หนังสือเล่มถัดไปมีหน้าปกเป็นภาพนาฬิกาพกสีเงิน ที่เข็มหยุดอยู่ที่เวลา 11:11 นาที เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีชมพูหม่นหม่นโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังห้องพักเล็กๆ ในเมืองใหญ่ เธอกลายเป็นมิลิน หญิงสาววัย 28 ปี ผู้ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกสูญเสียที่ไม่เคยเลือนหาย มิลินเคยมีความรักครั้งหนึ่งที่งดงาม แต่จบลงด้วยการจากไปอย่างไม่มีคำลา นาฬิกาพกเรือนนั้นเป็นของขวัญจากคนรักเก่า และตั้งแต่วันนั้น เข็มของมันก็ไม่เคยเดินอีกเลย ราวกับเวลาหยุดอยู่ตรงจุดที่หัวใจของเธอแตกสลาย อัญญา ในร่างของมิลิน ใช้ชีวิตในวันนั้นด้วยความเงียบงัน เธอเดินผ่านสถานที่ที่เคยมีความทรงจำ กินอาหารที่เคยชอบ และฟังเพลงที่เคยเปิดร่วมกัน ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นหัวใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ในค่ำคืนนั้น มิลินนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองดูนาฬิกาเรือนเดิม และพูดกับตัวเองว่า บางครั้งเราไม่ได้ต้องการให้เวลาย้อนกลับ แค่ต้องการให้ตัวเองเดินต่อไปได้ เมื่ออัญญาหลับตา เสียงกระซิบจากนาฬิกาดังขึ้นว่า ความรักไม่เคยหายไป มันแค่เปลี่ยนรูปร่าง และอยู่ในที่ที่เธอไม่เคยมองเห็น
เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่อ่อนโยนในใจ หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า เธอเริ่มเข้าใจว่า อดีตไม่ใช่สิ่งที่ต้องลืม แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้
ตอนที่ 6 ชายผู้พูดกับดวงดาว หนังสือเล่มถัดไปมีหน้าปกเป็นภาพท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ และมีเงาของชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนหลังคา เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีเงินสว่างนุ่มนวลโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังเมืองชายทะเลในฤดูหนาว เธอกลายเป็นพานุ ชายวัย 40 ปี ผู้มีอาชีพเป็นคนกวาดถนนในเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีใครใส่ใจ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พูดน้อย ยิ้มบาง และมีนิสัยประหลาด คือทุกคืนหลังเลิกงาน เขาจะปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านพัก และพูดกับดวงดาว อัญญาในร่างของพานุเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่ได้พูดกับดาวเพื่อขอพร หรือเพื่อความโรแมนติก แต่เพื่อฝากความรู้สึกที่เขาไม่สามารถพูดกับใครได้ ดาวไม่เคยตอบกลับ แต่มันก็ไม่เคยหายไปไหน พานุเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอจากไปโดยไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาไม่เคยมีโอกาสพูดคำว่ารักกับใครเลย และดวงดาวจึงกลายเป็นเพื่อนที่เขาไว้ใจที่สุด ในคืนนั้น ขณะนั่งอยู่บนหลังคา อัญญาเงยหน้ามองฟ้า และพูดเบาๆว่า ถ้าความรู้สึกไม่เคยถูกพูดออกไป มันยังมีอยู่จริงไหม เสียงกระซิบจากท้องฟ้าดังขึ้นว่า ความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ต้องการคำตอบ แค่ต้องการพื้นที่ให้มันได้อยู่ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมายังห้องสมุดผู้หญิงชราผู้ดูแล ยื่นหนังสือเล่มใหม่ให้ พร้อมกล่าวว่า เธอเริ่มเข้าใจความเงียบของคนอื่น ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับเสียงที่เธอเคยกลัว ตอนที่ 7 นักดนตรีผู้สูญเสียเสียงของตัวเอง หนังสือเล่มถัดไปมีหน้าปกเป็นภาพเปียโนเก่าๆ ที่มีสายขาดหนึ่งเส้น และโน้ตดนตรีที่ลอยกระจายอยู่กลางอากาศ เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีม่วงเข้มโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังห้องซ้อมดนตรีที่เงียบงัน
เธอกลายเป็น ที นักดนตรีหนุ่มผู้เคยมีชื่อเสียงจากบทเพลงที่เขาแต่งด้วยหัวใจ แต่หลังจากเหตุการณ์หนึ่งในชีวิต การสูญเสียคนรักจากอุบัติเหตุ เขาก็ไม่สามารถเล่นดนตรีได้อีกเลย อัญญา ในร่างของที นั่งอยู่หน้าคีย์เปียโนที่เงียบงัน เธอสัมผัสได้ถึงความกลัว ความเจ็บปวด และความรู้สึกผิดที่ฝังลึกอยู่ในทุกคีย์ ทุกสายเสียงที่ไม่กล้าถูกแตะต้อง ทีเคยเชื่อว่าดนตรีคือชีวิต แต่เมื่อชีวิตพังทลาย ดนตรีก็กลายเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจเข้าใกล้ได้อีกเลย ในค่ำคืนนั้น อัญญาเดินไปหยิบโน้ตเพลงเก่าๆที่ทีเคยแต่งไว้ เธอเริ่มเล่นมันอย่างช้าๆ แม้เสียงจะไม่สมบูรณ์ แต่ทุกคีย์ที่กดลงไป คือการปลดปล่อยความเจ็บปวดที่เก็บไว้นานหลายปี เสียงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในโน้ตที่ถูกต้อง แต่อยู่ในหัวใจที่กล้าจะเปล่งออกมาอีกครั้ง เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบจากเปียโนดังขึ้นว่า ความเจ็บปวดไม่ใช่จุดสุดของเสียง มันคือจุดเริ่มต้นของบทเพลงใหม่ เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจได้ปลดล็อกบางสิ่ง หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า เธอเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองแล้ว ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับเงาที่เธอเคยหลบหนี
ตอนที่ 8 เงาของตัวเอง หนังสือเล่มถัดไปไม่มีภาพ ไม่มีชื่อ ไม่มีสี เป็นเพียงหน้าปกเปล่าๆ ที่สะท้อนเงาของอัญญาเอง เมื่อเธอเปิดหนังสือ แสงสีดำโปร่งใสโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังสถานที่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน โลกที่ไม่มีชื่อ ไม่มีผู้คน ไม่มีเสียงใดๆ มีเพียงเธอและเงาของตัวเอง เงานั้นไม่ใช่ภาพสะท้อนธรรมดา แต่มันเคลื่อนไหว พูด และจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เธอไม่เคยกล้าสบ อัญญาในร่างของตัวเองต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่เธอเคยหลบหนี เธอเคยรักตัวเองจริงๆไหม เธอเคยให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เคยผิดพลาดหรือเปล่า เธอเคยหยุดวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น เพื่อฟังเสียงของตัวเองบ้างไหม เงานั้นไม่ดุร้าย ไม่โกรธ ไม่เศร้า แต่มันจริงใจอย่างเจ็บปวด มันพาเธอย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่เธอเคยทำร้ายตัวเอง ด้วยคำพูด ความคิด และการเลือกที่ไม่ใช่ของเธอ เธอไม่ต้องเป็นใครเลย แค่เป็นตัวเองก็เพียงพอแล้ว เมื่ออัญญาหลับตา เสียงกระซิบจากเงาดังขึ้น การให้อภัยที่ยากที่สุด คือการให้อภัยตัวเอง เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกเบาขึ้น ราวกับได้ปลดพันธนาการที่มองไม่เห็น หญิงชราผู้ดูแลยื่นหนังสือเล่มใหม่ให้ พร้อมกล่าวว่า เธอพร้อมจะเข้าใจความรักในรูปแบบที่เธอไม่เคยรู้จัก ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับชายผู้เขียนจดหมายถึงคนที่ไม่เคยตอบกลับ
ตอนที่ 9 ชายผู้เขียนจดหมายถึงคนที่ไม่เคยตอบกลับ หนังสือเล่มถัดไป มีหน้าปกเป็นภาพซองจดหมายเก่าๆ ที่มีตราไปรษณีย์ขาดหาย และชื่อผู้รับที่ถูกลบออก เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีทองหม่นโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังห้องพักเล็กๆ บนชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์เก่า เธอกลายเป็นวิน ชายวัย 35 ปี ผู้มีงานอดิเรกแปลกๆ เขาเขียนจดหมายทุกคืนถึงหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เขาเคยพบเพียงครั้งเดียวในร้านหนังสือเมื่อหลายปีก่อน อัญญา ในร่างของวิน เริ่มอ่านจดหมายที่เขาเขียนไว้หลายร้อยฉบับ ไม่มีฉบับใดถูกส่งออกไป ไม่มีชื่อ ไม่มีที่อยู่ มีเพียงความรู้สึกที่เขาอยากแบ่งปัน วันนี้ ฉันเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอเคยถือ ฉันไม่รู้ว่า เธอจำฉันได้ไหม แต่ฉันยังจำรอยยิ้มของเธอได้ดี วินไม่ได้เขียนจดหมายเพื่อให้เธอตอบกลับ เขาเขียนเพื่อรักษาความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้น และไม่อยากให้มันหายไปจากโลกนี้ อัญญาเริ่มเข้าใจว่า ความรักบางรูปแบบไม่ต้องการการครอบครอง ไม่ต้องการการตอบรับ มันเป็นเพียงการให้ โดยไม่หวังสิ่งใดกลับมา เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบจากซองจดหมายดังขึ้นว่า ความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการรักโดยไม่ต้องมีใครรู้ว่ารัก เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า เธอเริ่มเข้าใจความรักในรูปแบบที่ไม่ต้องมีคำว่าเรา ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับหญิงชรา ผู้รอใครบางคนมาทั้งชีวิต
ตอนที่ 10 หญิงชราผู้รอใครบางคนมาทั้งชีวิต หนังสือเล่มถัดไปมีหน้าปกเป็นภาพเก้าอี้ไม้สองตัว ตั้งอยู่ริมหน้าต่างที่เปิดออกสู่สวนดอกไม้ เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีเขียวอ่อนโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังบ้านหลังหนึ่ง ในชนบทที่เงียบสงบ เธอกลายเป็นยายจัน หญิงชราวัย 82 ปี ผู้ใช้ชีวิตอยู่ลำพังในบ้านหลังเดิม ที่เธอเคยสร้างร่วมกับสามีเมื่อหลายสิบปีก่อน สามีของเธอจากไปตั้งแต่ยังหนุ่ม และเธอไม่เคยแต่งงานใหม่ ไม่เคยย้ายบ้าน ไม่เคยเปลี่ยนผ้าม่านที่เขาเคยเลือก อัญญาในร่างของยายจันใช้ชีวิตในวันนั้นด้วยความเรียบง่าย เธอรดน้ำต้นไม้ ทำขนมที่ไม่มีใครมากิน และนั่งรออยู่ที่เก้าอี้ไม้ตัวเดิมทุกเย็น ราวกับใครบางคนจะกลับมา ความรักไม่จำเป็นต้องมีตอนจบ แค่มีความทรงจำที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เพียงพอแล้ว ยายจันไม่ได้เศร้า ไม่ได้หดหู่ เธอมีความสุขในความเงียบของการรอคอย เพราะการรอคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ ในเย็นวันนั้น ขณะนั่งอยู่ริมหน้าต่าง อัญญาได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมว่า บางคนจากไป แต่ความรักของเขาไม่เคยเดินออกจากบ้านหลังนี้เลย เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมายังห้องสมุด หญิงชาราผู้ดูแลยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า เธอเริ่มเข้าใจว่า เวลาไม่สามารถทำลายความรักได้ ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับเด็กหญิง ผู้กลัวความฝันของตัวเอง
ตอนที่ 11 เด็กหญิงผู้กลัวความฝันของตัวเอง หนังสือเล่มถัดไปมีหน้าปกเป็นภาพเตียงนอนเล็กๆ ที่มีเงาของเด็กหญิงนั่งกอดเข่าบนผ้าห่ม เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ แสงสีฟ้าเข้มโอบล้อมเธอ และพาเธอไปยังห้องนอนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยภาพวาดติดผนัง เธอกลายเป็นขิม เด็กหญิงวัย7 ขวบ ผู้มีจินตนาการกว้างไกล แต่กลับกลัวความฝันของตัวเองอย่างสุดหัวใจ ทุกคืน ขิมจะฝันถึงโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด เสียงแปลกๆ และเหตุการณ์ที่เธอไม่เข้าใจ
อัญญาในร่างของขิม เริ่มสัมผัสถึงความกลัวที่ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เพราะเธอไม่รู้ว่าความฝันเหล่านั้นหมายถึงอะไร ขิมเคยวาดภาพสิ่งที่เธอเห็นในฝัน แต่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง ทุกคนบอกว่า มันก็แค่ฝัน แต่ถ้ามันแค่ฝัน ทำไมหนูถึงร้องไห้ตอนตื่นล่ะ ในคืนนั้น ขิมตัดสินใจวาดภาพฝันของเธออีกครั้ง ภาพของป่าใหญ่ที่มีสัตว์พูดได้ เมืองที่ลอยอยู่กลางฟ้า และเด็กหญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่ลำพัง เธอวาดด้วยมือสั่นๆ แต่เต็มไปด้วยความกล้า อัญญาเริ่มเข้าใจว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบหนี แต่เป็นประตูสู่ความรู้สึกที่ลึกที่สุดของเรา เมื่อเธอหลับตา เสียงกระซิบจากภาพวาดดังขึ้นว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรูของความฝัน มันคือเพื่อนที่พาเธอไปพบความจริงที่เธอไม่กล้ามอง เธอกลับมายังห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกเหมือนเด็กคนหนึ่งที่กล้าจะฝันอีกครั้ง หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า เธอพร้อมแล้วสำหรับบทสุดท้าย ตอนต่อไปจะพาเธอไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของเธอเอง
ตอนที่ 12 หนังสือเล่มสุดท้าย อัญญายืนอยู่หน้าชั้นหนังสือที่ว่างเปล่า มีเพียงเล่มเดียววางอยู่ตรงกลาง หน้าปกเป็นกระจกสะท้อนภาพของเธอเอง ไม่มีชื่อ ไม่มีสี ไม่มีคำอธิบาย หญิงชราผู้ดูแลกล่าวว่า นี่คือ หนังสือเล่มสุดท้าย และมันเขียนขึ้นจากทุกสิ่งที่เธอได้เห็น ได้รู้สึก และได้เปลี่ยนแปลง เมื่ออัญญาเปิดหนังสือ เธอไม่ได้ถูกพาไปยังชีวิตของใครอีก แต่กลับพบว่าหน้ากระดาษทุกหน้าเป็นเรื่องราวของเธอเอง ตั้งแต่วันที่เธอรู้สึกหลงทาง วันที่เธอไม่กล้ารักตัวเอง วันที่เธอเงียบ เพราะกลัวจะพูดผิด และวันที่เธอเริ่มฟังเสียงของหัวใจคนอื่น เธออ่านไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าสุดท้าย ซึ่งว่างเปล่า มีเพียงข้อความเล็กๆ เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี เธอจะเขียนตอนจบของเรื่องนี้อย่างไร อัญญาหลับตา และคิดถึงทุกชีวิตที่เธอได้สัมผัส ทุกความรู้สึกที่เธอได้เรียนรู้ เธอรู้แล้วว่า ไม่มีคำตอบใดที่ถูกต้องที่สุด มีเพียงคำตอบที่จริงที่สุดสำหรับเธอ เธอเขียนลงไปว่า ฉันจะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ด้วยหัวใจที่ฟังเป็น และดวงตาที่มองเห็นมากกว่าเดิม เมื่อเธอเขียนจบ หนังสือเล่มนั้นก็สลายกลายเป็นแสงสีทองที่โอบล้อมเธออีกครั้ง และพาเธอกลับมายังโลกจริง ห้องพักเล็กๆ ที่เธอเคยเบื่อหน่าย ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายใหม่ หน้าต่างเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามา และอัญญายิ้ม ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า เสียงกระซิบที่แท้จริงนั้น อยู่ในใจของเธอเองมาตลอด